สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆชาว DealThailand ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะทางทีมงาน DealThailand นะคะก็ มีความประสงค์นะคะ อยากจะมาแจ้งกับแฟนๆชาว DealThailand ทุกท่านนะคะ ว่าตอนนี้เว็บไซต์ของเรานะคะ www.dealthailand.com นะคะท่องกันไว้ขึ้นใจ เพราะว่าตอนนี้นะคะทาง DealThailand เนี่ยมีระบบ Top Up แล้วนะคะ ไว้สำหรับการเติมเงินเข้ามานะคะ จะมีบัญชีของทุกท่านเลยนะคะ เป็นบัญชีส่วนตัว สามารถเติมเงินเข้ามาได้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการจ่ายเงินนะคะสำหรับดีลที่ฮอตสุดๆของเรานะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาเรื่องการแบบจ่ายเงินไม่ทันคูปองหมดไปก่อนอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับดีลที่ฮอตจริง ๆ ของเราตอนนี้ก็มีระบบ Top Up ขึ้นมาได้แล้วก็สามารถ เติมเงินกันเข้ามาได้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดดีลฮอตๆจากทาง DealThailand ค่ะ แล้วก็ใกล้จะถึงวันแรงงานแล้วนะคะ มีใครไปเที่ยวไหนกันมาบ้างก็อย่าลืมนะคะ wall ของหน้า Facebook DealThailand เรานะคะ เห็นทุกคนเข้ามาติดตามกันเยอะๆก็ชื่นใจนะคะ ยังไงก็มาบอกกันบ้างนะคะ ว่าไปไหนทำอะไรวันหยุดไปเที่ยวไหนกันบ้างนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตาม DealThailand กันมาตลอด แล้วก็หวังว่าคงจะได้รับการตอบรับที่น่ารักจากแฟนๆอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ